ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม เค ที โอ by Academy นะครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับวันนี้เรามาดูการทำงาน วันนี้เรามาดูแนวของ fashion นะครับสวยเก๋หรูเท่นะครับในสไตล์ เค ที โอ by Academy ครับนะครับอันดับแรกนะครับผมมีการเริ่ม point point ในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเริ่มลักษณะของการตัดจรหรือนะครับการซอยเปิดหูนะครับอย่าลืมนะครับผมคุณน้องก็มาเป็นทรงที่ปิดหูนะครับเพราะต้องการเขาเรียกว่าผมข้างๆมันพองหรือหูกลาง <laughs> จะตัดอย่างไรนะครับอาจารย์ไม่ให้มันกระดกหรือชี้นะครับอันนี้เป็นหลักการเลยนะครับผมบอกว่าก็เลาะจรไปเลยนะครับให้มันอยู่ปลายๆปลายๆนะครับนะคือคืออย่าไม่ให้มันสั้นมากจนสูงโดดไปให้มันโค้งนะครับโค้งมนให้เข้ากับรูปจรนะครับอันนี้จะแก้ปัญหาในลักษณะของหูหรือลักษณะของด้านข้างที่มันบานหรือชี้กระดกนะครับอันนี้เป็นเป็นจุดหลักนะครับพอหลังจากที่เรามีการดิวหรือการเจาะหรือการเลาะขอบของทรงเนี่ยเราจะเห็นแล้วนะครับว้าวสวยครับสวยออกมาเลยนะครับเห็นไหมนะฮะจากการที่เขาพองบานหรือชี้กระดกออกมาที่มันโดนเขาเรียกว่าใบหูนะนะครับในเคสนี้ในกรณีเนี่ยคือผมก็บางด้วยนะครับนะพอผมเขาบางปั๊บเนี่ยมันมาโดนใบหูเนี่ยปลายปลายของเส้นผมเขาเนี่ยมันจะชี้หรือจะกระดกออกมานะครับ นะครับพอหลังจากที่เราได้โซนของซีกด้านจรของโซนซีกหน้าเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเก็บด้านหลังนะครับคำว่าด้านหลังในที่นี้ความหมายของผมก็คือการใช้ guideline หรือเกณฑ์ลักษณะของนะครับด้านหูนะครับมาเป็นหลักนะครับเราก็ตัดโค้งมนหรือสร้างความทุยให้ลักษณะของโครงสร้างหรือศีรษะเขานะครับจะเห็นนะครับกรอบลายแนวและโครงสร้างออกมาได้สวยคำว่าสวยในที่นี้ความหมายของผมก็คือการลักษณะของการไล่ผมเป็นกึ่ง step นะครับความทุยจะดูอยู่ลักษณะของกึ่งกลางหรือกึ่งใบหูนะครับส่วนการตัดนะครับเราจะใช้แนวลักษณะกึ่งของตัว U ตัว V หรือเป็น arrow นะครับเพื่อให้ทรงออกมาได้โค้งมนสวยนะครับนะเสร็จแล้วนะครับเรามาเน้นลักษณะขอบของซีกด้านซ้ายอีกทีหนึ่งเช่นเดิมนะครับ guideline หรือการนำพาหรือจุดตัวที่เราวาง pattern ไว้เนี่ยของโซนของซีกขวานะครับตรงนั้นแน่นอนนะครับเราควรจะต้องเอามาเป็น guideline นะครับจากจุดกำเนิดนะครับสูงต่ำอยู่ขนาดไหนครับซีกซ้ายซีกขวาก็ทำลักษณะเช่นเดียวกันนะครับครับหลังจากที่เราได้กรอบได้ลายแนวนะครับเราก็มาสร้างฉาก ฉากในที่นี้ความหมายของผมก็คือการสร้างของความทุยทุยนะครับก็คือการวางฉากวางองศาวางลายวางแนวหรือวางกึ่งลักษณะของพีระมิดนะครับเพื่อให้ทรงและรูปแบบออกมาให้กึ่งถึงความทุยและความสวยงามครับเสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บลักษณะโซนของซีกด้านจอนะครับจะเห็นนะครับอย่างที่บอกว่าผมก็มีการยาวมาแล้วปลายเนี่ยทัดแล้วก็เหมือนกับ มันบางแล้วมันก็จะไปชี้โดนลักษณะของใบหูนะครับ อันนี้คือการแก้ปัญหานะครับ อันนี้ต้องต้องยอมรับความจริงนะครับ บางทีหลาย ๆ คนที่เขามีปัญหาในกึ่งลักษณะของใบหู หรือเส้นผมที่บางเนี่ย เราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าแก้ไขตรงนั้นนะครับ อันนี้เป็นเป็นการทำงานนะครับ เป็นการที่เราเอารูปแบบหรือเป็นการทำงานในกึ่งของ เค ที โอ Academy หรือเป็นสถาบันนะครับที่เราเอาหลักการในการทำงานในแนวของ Automatic Cut นะครับของ เค ที โอ Academy นะครับมาเผยแพร่มาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูตัวเชื่อม เชื่อมในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเกาะลักษณะโซนของซีกด้านหน้าที่เราตัดจรไว้ส่วนชั่วเชื่อมก็คือลายแนวของขอบของด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นหลักการนะครับ เป็นการทำงานที่เราเอาแนวของนะครับที่บอก เค ที โอ Academy มาเผยแพร่ สุดท้ายนะครับ เรามาจบงานด้วยการใช้ตัว clipper clipper ก็คือการใช้แบตเตอรี่นะครับ โดยการเก็บ นะครับ โดยการสร้างกรอบนะครับ อย่าลืมนะครับนะ โคน กดให้แนบนะครับ ปลายกระดกนะครับ อันนี้คำว่าโคนก็คือการกดโคน เพื่อให้การสร้างหรือการตัดลักษณะกึ่งของทุย หรือเป็นกึ่งของพีระมิดนะครับ อันนี้เป็นเป็นหลักการเลยนะครับ อันนี้เป็นการที่เรา apply นะครับ จากผมหญิงผมชายนะครับนะ เรามากึ่งซาลอน เรามา mix รวมกันในกึ่งของ barber นะครับ อันนี้เป็นแนวของอินดี้เลยนะครับนะ หลายๆคนที่ชอบผมกึ่งลักษณะของทอมๆนะครับ หรือการทุยๆ หรือออกแบบผู้หญิงผู้ชายนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้สามารถที่จะใช้แนวของอินดี้ได้นะครับ หรือเป็นของสถาบัน เค ที โอ Academy ได้นะครับ ที่เรามีการ apply นะครับ ที่เรามีการดัดแปลงและที่เรามีการตกแต่งว้าวอุแม่เจ้านะครับ แค่ช่วงพริบตาเดียวนะครับนะทรงและรูปแบบที่เรามีการตัด หรือนะครับ หรือที่เรามีการเก็บขอบ หรือมีการที่เก็บลายนะครับ ออกมาได้ทุยครับว่าทุยในที่นี้ครับออกมาได้ทุยหวานนะครับ อย่าลืมนะครับนะ การตัดผมในแนวกึ่งของซาลอนเนี่ย เราจะไม่เน้นลักษณะของการขาวจนฟินเฟดเกินไป เพราะเขาเป็นผู้หญิงนะครับนะ เราควรจะต้องให้มีเขามีลาย มีแนวกึ่งของไอของความเขาเรียกว่านุ่มนวลนะครับ อันนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเก็บจอนะครับ โดยการใช้ clipper drill แล้วเจาะนะครับ หรือลักษณะของการไล่ลักษณะทรงนะครับ ให้มันมีความกลมกลืนกันนะครับ จากใบหู จากหลังหูนะครับ จากท้ายทอย จากตีนผม จากกรอบของโซนของซี่ข้าง และซี่จอนะครับ อันนี้ทุกทุกสัดส่วนนะครับ เพื่อต้องการให้ทรงและออกมาได้สวยงามตามลักษณะของรูปแบบ ครับวันนี้ผมออส สมจิตนะครับ ดิษภักดีหรือ เค ที โอ Academy นะครับ เอาเทคนิคนะครับ เอาการทำงานในแนวของนะครับอินดี้หรือเป็นแนวของผมหญิงผมชาย ที่เรามาเสริมแต่งนะครับ โดยการใช้ clipper หรือการตกแต่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามากลับลักษณะของทรงและรูปแบบออกมามันมีความโค้งมนนะครับ สุดท้ายเรามาสร้างลักษณะของการตัว V หรือ V หงายหรือ V ฟั่มอันนี้เป็น V ฟั่มนะครับ ถ้าจะดูจริงๆก็เป็น W นะ ก็ครับก็เป็นเทคนิคนะครับ เป็นการที่เราวางลวดลายหรือการที่เราแบบในกึ่งของผมชายและผมหญิงที่เรามามาแพนดีกว่านะครับ หรือมาเผยแพร่หรือมาแชร์ หรือมาแบ่งปัน ให้เพื่อนๆให้กับน้องๆที่รักสายวิชาชีพนะครับ ตลอดจนอาจจะเป็นช่างหญิง ช่างชายหรือช่างสุภาพบุรุษ หรือช่างสุภาพสตรีนะครับ ตรงนี้ก็สามารถจะศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปร่วมๆกับเรานะครับ การตัดการนำพาหรือการเอาเทคนิคหรือการทำงานในแนวของ เค ที โอ Academy เนี่ย ไม่ยากอย่างที่เราคิดนี่ครับ เพียงเราเข้าใจหลักนะครับว่าเริ่ม เราเริ่มจากจุดไหนนะครับนะแล้วต่อ นะครับพอยต่อไปเนี่ยเราควรจะต้องลักษณะใหญ่เสร็จแล้วนะครับ เรามาเก็บงานโดยการสร้างกรอบหรือลักษณะของหลังหู เราใช้ตัว clipper นะครับเจาะดิวหรือนะครับสร้างความสมดุลให้มันมีความสวยงามครับ เรามีการใช้หวีรองหรือช้อนออกมานะครับ แล้วก็ใช้ไป clipper นะครับเหลาหรือเก็บขอบของทรง เพื่อให้ทรงนะครับออกมาได้มีความ smooth หรือมีความสวยงาม <laughs> ครับทรงผมที่เก๋ๆนะครับทรงผมที่เท่ๆนะครับ วันนี้นะครับผมออสอย่างที่บอกว่าเราเอานะครับหลักการการทำงานนะครับ การเอารูปแบบนะครับ หรือการทำงานในกึ่งของศิลปินเนี่ยมาแชร์แล้วก็มาแบ่งปันให้กับหลาย ๆ คนที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะครับนะเรายังมีตอนที่สองนะครับ ตอนที่สองก็จะมีการเซตทรงหรือการจัดทรงแล้วเราก็จะมาคุยเรื่องการทำสีนะครับ หรือการ change color นะครับ สุดท้ายนะครับเรามาดิวมาเจาะหรือมาไล่ขอบของทรง หรือนะครับมาตกแต่งของทรงเพื่อให้ทรงออกมาได้สวยงามครับครับ วันนี้อย่าลืมนะครับ ผมออสสมจิตดิสพักดีหรือ เค ที โอ Academy ครับเราพบกันเดี๋ยวเราเจอกันอีกช็อตหนึ่งหรืออีกตอนหนึ่งนะครับ อันนี้จะกล่าวคำว่าเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับนะมาดูหลักการมาดูเทคนิคของการทำงานในรูปแบบของ